สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ ยังคงอยู่กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างนั่นเองค่ะ ที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการลงพื้นที่นะคะ ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะประสบกับปัญหาด้านใด หรือว่าอยู่ในพื้นที่ห่างไกลเพียงใด เราก็พร้อมที่จะดูแลให้การช่วยเหลืออย่างเต็มขีดความสามารถนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลนะคะ โดยจัดชุดรถสะพานเครื่องหนุนมั่น พร้อมรถยนต์บรรทุกขนาดเล็ก ตรวจสอบความเรียบร้อยและปรนนิบัติบำรุงรถสะพานเครื่องหนุนมั่น เพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่ประชาชนที่ใช้ยานพาหนะสัญจรไปมา หลังจากที่ถนนภายในหมู่บ้านถูกตัดขาดจากเหตุอุทกภัย กันในพื้นที่หมู่ 3 บ้านท่าไม้แดง ตำบลปากหมาก อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราต่อไปนะคะ ก็ยังคงอยู่ที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 นั่นเองค่ะ ได้จัดชุดตรวจตามมาตรการผ่อนคลายและช่วยเหลือประชาชน ตรวจติดตามและประเมินผลการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลายในระยะที่ 1-6 ในการบังคับใช้ 5 มาตรการหลัก เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ผลการประเมินก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ชุดตรวจได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติม และเน้นย้ำการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดต่อไป กันในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองค่ะ และเดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงเพราะๆจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ